อ่ะก็สวัสดีนะครับ สวัสดีนักลงทุนผู้ที่ชื่นชอบความเสี่ยงทุกๆท่านนะครับ เช่นเคยนะครับ กลับมาอยู่กับบังมีนนะครับบังมีนก็มีทีเด็ดสกอร์สูงนะครับหนึ่งตัวที่จะเอามาให้ทุกท่านเลือกพิจารณานำไปลงทุนกันนะครับ สำหรับหน้า YouTube มีให้ทุกท่านเพียงวันละหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับ ท่านใดที่ต้องการทีเด็ดเพิ่มเติมนะ ต้องการทีเด็ดเพิ่มเติมแนะนำให้ไปเอาในกลุ่มนะ วิธีเข้ากลุ่มก็ ไลน์ ไอ ดี แปะไว้ให้แล้วนะครับ ทางด้านซ้ายมือมุมบนนะ B A N G M E E N หกเก้า นะครับบังมีนหกเก้า แอดไลน์มาสอบถามบังมีนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ว่าวิธีเข้ากลุ่ม ท่านจะต้องทำยังไงนะครับ รับรองว่าง่ายมากๆนะ อยู่ในกลุ่มมีตัวแก้ท่านแน่นอนนะครับ หน้า YouTube บอลอาจจะตายนะครับเนี่ยอย่างทุกวันเนี่ยบอลตายติดๆกันหลายวันเนี่ย เพราะให้แค่ตัวเดียวนะครับ จะไม่มีตัวแก้นะครับ แต่ในกลุ่มมีตัวแก้ให้ท่านแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ในกลุ่มการันตีท่านได้เลยว่ามีผลกำไร ไปในทิศทางที่บวกมากกว่าขาดทุนแน่นอนนะครับตามนี้ละกันนะครับ เอาเฉพาะท่านที่สนใจท่านที่มั่นใจจริงๆนะครับ อยากเข้าไปอยู่ในกลุ่มเราจริงๆนะครับ ก็แอดไลน์มาสอบถามบังมีนได้เลยนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะอาก่อนอื่นนะครับ ขอไปสรุปผล คู่ที่บังมีนได้ให้ไปเมื่อคืนนี้กันก่อนนะครับ คู่ที่บังมีนได้ให้เล่นไปเมื่อคืนนะครับให้ใส่สกอร์สูงคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้เจอกับอาร์เซนอลนะครับ ใส่สกอร์สูงเต็มเกมไปที่เรทสองลูกครึ่งควบสามนะผลปรากฏว่า ยิงสองลูกตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับบังมีนคิดว่าครึ่งหลังน่าจะมีอีกเม็ดนะครับ อย่างน้อยๆต้องมีอีกเม็ดนึงมีแน่นอนนะครับ ผลปรากฏว่าจบเกมนะครับ ครึ่งหลัง สี่สิบห้า นาทีมันไม่ยิงกันเลยนะครับ จบเกมก็ยังอ่ายังอยู่ที่สองลูกเท่าเดิมนะครับ เป็นทางฝั่งอาร์เซนอลนะครับ เอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ ก็เสียเต็มกันไปนะเสียกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับสกอร์สูงนะ เสียกันมาหลายวันติดแล้วนะครับ ไม่ต่ำกว่าอาทิตย์แล้วนะ ชั่วโมงนี้มีแต่สมาชิกเข้ามาบ่นมาคอมเมนต์บ่นกันนะครับ ว่าให้บอลตายทุกวันนะ ก็ตามธรรมชาตินะครับ ตามตามธรรมชาติไม่ใช่ธรรมดาของบังมีนนะครับ ปกติบังมีนก็ให้บอลสกอร์สูงก็ไม่ค่อยพลาด บ่อยขนาดนี้ ไม่ค่อยพลาดหลายวันขนาดนี้นะ เพราะฉะนั้นไม่รู้จับตัวไหนเป็นโดนจริงๆนะครับ อย่างอาร์เซนอลกับเลสเตอร์เนี่ยออกค่อนข้างที่จะออกสกอร์สูงบ่อยนะครับ แต่พอบังมีนจับมาเล่นปุ๊บบอลกลับออกสกอร์ต่ำเฉยเลยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ วิเคราะห์ตามมาตรฐานวิเคราะห์ตามแนวทางที่บังมีนเคยวิเคราะห์มาตลอดแล้วอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าผลมันไม่เป็นไปตามที่คาดเท่านั้นเองนะครับ เอาใหม่นะครับ วันนี้บังมีนคัดมาให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่จะให้ทุกท่านเลือกนำไปลงทุนกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้คู่ที่บังมีนเลือกให้ทุกท่านนำไปลงทุนเป็นบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะครับ คู่ระหว่าง เอฟ ซี โคเปนเฮเกนนะครับ เจอกับเวเจนนะครับ คู่นี้เตะกันเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับ เรทราคาหน้าบ้านผลบอลเลยนะครับ เปิดเรทแรกมาอยู่ที่ไอ้ลูกครึ่งควบสอง ปัจจุบันไหลลง ไหลลงมาเหลืออยู่แค่ลูกครึ่งนะครับ ก็ ทำไมบังมีถึงให้เลือกเลือกเล่นเรทนี้บ้างปกติจะให้เล่นเลือกเล่นเรทปอปอเรทเสมอนะครับเรทนี้ก็เป็นอีกเรทหนึ่งที่น่าสนใจที่น่าลงทุนเพราะอะไรนะครับเป็นเรทที่บอลค่อนข้างที่จะยิงกันแน่นอนนะครับแล้วบังมีนแอบไปดูมาแล้วว่าสกอร์สูงเปิดมาไม่สูงมากนะครับสกอร์สูงเปิดมาไม่สูงมาก แล้วก็ คือเรทราคาต่อรองที่เปิดมาสูงนะครับเปิดมาลูกครึ่งควบสองแล้ว สูงต่ำเปิดมาไม่สูงมากเนี่ยก็มีโอกาสที่บอลคู่นี้นะครับจะออกสกอร์สูงนะเพราะอะไรเพราะว่า เปิดราคาต่อรองกันมาสูงนะแสดงว่ามีโอกาสที่ ทั้งสองฝ่ายจะทำประตูกันได้เนี่ยมีค่อนข้างสูงอีก ก็มีนะครับก็มีเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นบังมีนจึงเลือกตัวนี้มาให้ทุกท่านลงทุนในสกอร์สูงในสำหรับค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูสถิติไปดู ตัวเลขหน้าเบ็ดสามหกห้าก่อนก่อนที่จะไปดูสถิตินะครับมาดูที่เบ็ดสามหกห้านะครับ เว็บพนันถูกกฎหมายของทางฝั่งยุโรปอย่างเบ็ดสามหกห้าเปิดราคา Asian Handicap rate แรกเปิดมาที่ ลูกครึ่งนะครับปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ลูกครึ่งไม่มีไหลขึ้นไหลลงไปไหนนะครับส่วนสูงต่ำนะครับเปิดมาที่สองครึ่งควบสามนะครับปัจจุบันขยับขึ้นไปอยู่ที่สามลูกนะครับ ก็ตามเรทนี้นะครับเอามาเปรียบเทียบกันเลยนะครับสองเรทนี้มาเปรียบเทียบกันก็ยังถือว่าอยู่ในเรทปกตินะครับไม่มีอะไรน่าสงสัยน่าไม่มีอะไรน่าผิดสังเกตนะครับแต่ตรงที่จะสังเกตได้เลยว่าบอลคู่ไหนมีโอกาสที่จะกินเดิมพันนะครับสังเกตตรงนี้นะครับ ราคาจ่ายของสกอร์สูงนะจ่ายค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับสกอร์ต่ำเนี่ยจ่าย หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นะครับสกอร์สูงเนี่ยจ่ายแค่ ศูนย์จุดแปดห้า จ่ายน้อยมากๆนะครับ บางสำนักเนี่ยจ่ายแค่ ศูนย์จุดห้าศูนย์ เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับให้ใส่สกอร์สูงไปได้เลยนะครับจ่ายน้อยมีโอกาสที่จะกินเดิมพันสูงนะครับจ่ายเยอะมีโอกาสกินเดิมพันน้อยวันนี้ทางฝั่งสกอร์สูงจ่ายค่อนข้างน้อยแสดงว่ามีโอกาสที่จะกินเดิมพันนะครับค่อนข้างที่จะสูงแล้วสกอร์สูงเปิดมาไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับสองครึ่งควบสามไหลขึ้นไปแค่สามลูกเท่านั้นนะครับมีโอกาสที่จะยิงถึงสี่ลูกนะสำหรับคู่นี้นะครับผมมองว่าสามลูกน่าจะมีนะครับสามลูกน่าจะมีสองทีมยิงรวมกันนะครับน่าจะถึงสามลูกนะผมมองว่าอย่างนั้นนะครับอ่าหน้านี้ผ่านไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่สถิติกันเลยนะครับสถิติของทั้งสองทีมนะครับ Head to Head ที่เคยพบกันมานะครับห้าเกมหลังสุดนะครับสกอร์สูงในเรทสองลูกครึ่งนะครับย้ำว่าสกอร์สูงในเรทสองลูกครึ่งนะครับ ห้าเกมหลังสุดออกสกอร์สูงสี่เกมนะครับออกสกอร์ต่ำเพียงเกมเดียวเท่านั้นนะครับออกสกอร์ต่ำก็ยิงไปถึงสองลูกแล้วนะครับส่วนสกอร์สูงเนี่ยยิงสี่เม็ดนะครับสามเม็ดสี่เม็ดสี่เม็ดส่วนใหญ่จะออกสี่เม็ดนะครับมีสามเม็ดแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับที่ออก ที่ออกสกอร์สูงนะจะยิงสามเม็ดแค่นัดเดียวเท่านั้นนอกนั้นยิงสี่เม็ดเป็นอย่างต่ำนะครับแล้วก็โคเปนเฮเกนเนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะยิงได้เยอะนะครับยิงได้เยอะอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นเวเจนเนี่ย สวนมาอาจจะจับพลัดจับผลูอาจจะยิงได้เม็ดสองเม็ดนะทั้งสองทีมยิงรวมกันบังมีนมองว่ามีโอกาสถึงสี่เม็ดแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้น ลงทุนสกอร์สูงบังมีนมองว่าคู่นี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับอ่ะก็เดี๋ยวให้ดูสถิติสิบนัดเลยแล้วกันนะครับสิบนัดเป็นยังไงบ้างนะครับสิบนัดเนี่ยครับออกสกอร์ต่ำแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับออกสกอร์สูงสักเก้าเกมเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้น่าลงทุนนะครับคู่นี้เดี๋ยวไปดูที่หน้างานอีกทีว่าเรทสองครึ่งควบสามกับเรทสามลูกอันไหนน่าลงทุนกว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันที่หน้างานกันต่อเลยนะครับหน้างานนะครับสำหรับคู่โคเปนเฮเกนกับเวเจนนะครับมีเปิดมาด้วยกันสามเรทนะครับมีเรทสามลูกแล้วก็สองครึ่งควบสามนะครับแล้วก็สามควบสามครึ่งนะครับสามควบสามครึ่งจ่ายน้ำแดงนะครับสามควบสามครึ่งจ่ายน้ำแดง ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับแล้วก็สองครึ่งควบสามจ่ายน้ำดำ ศูนย์จุดหกเก้า นะครับส่วนสามลูกนั้นจ่ายน้ำดำ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับมีเรทเดียวเลยนะครับที่มองไว้ตอนนี้เรทที่น่าลงทุนนะครับเพราะว่าสองครึ่งควบสามตอนนี้จ่ายน้ำหกหกเองนะครับน้ำหกหกน้ำดำเนี่ยจ่ายน้อยมากๆเพราะฉะนั้นให้ลงทุนเรทนี้ไปดีกว่าครับคุ้มค่ากว่านะครับให้ทุกท่านใส่สกอร์สูงคู่เคเป็นเอ่ยโคเปนเฮเกนกับเวเจนนะครับใส่สกอร์สูงเต็มเกมไปที่เรทสามลูกนะครับอ่านี่ตีกรอบสี่เหลี่ยมให้แล้วนะครับ เน้นอีกเน้นย้ำอีกครั้งนะครับสรุปว่าให้ทุกท่านใส่สกอร์สูงคู่โคเปนเฮเกนกับเวเจนนะครับใส่สกอร์สูงเต็มเกมไปที่เรทสามลูกนะครับ ใครชอบก็ตามนะครับใครขัดก็สวนนะครับไม่มั่นใจไม่ต้องเล่นนะครับไปหาตัวอื่นเล่นได้เลยนะครับบอลต่อหนึ่งวันมีเป็นร้อยเป็นพันตัวท่านสามารถไปคัดไปคิดเล่นเองได้เลยนะครับแต่ถ้าท่านขี้เกียจคัดขี้เกียจคิดนะครับหรือต้องการตัวแก้นะครับเผื่อหน้า YouTube มันตายท่านต้องการตัวแก้แนะนำให้ไปเอาในกลุ่มนะครับวิธีเข้ากลุ่มก็ ไลน์ ไอ ดี แปะไว้ให้แล้วนะครับทางด้านซ้ายมือมุมบนนะครับ B A N G M E E N หกเก้า นะครับบังมีนหกเก้า แอดไลน์มาสอบถามบังมีนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับว่าวิธีเข้ากลุ่มท่านจะต้องทำยังไงนะครับเดี๋ยวบังมีนจะบอกให้ว่า ท่านจะต้องทำยังไงท่านถึงจะเข้ากลุ่มได้นะครับเอาเฉพาะท่านที่สนใจเท่านั้นนะครับท่านที่สนใจจริงๆอยากเข้ากลุ่มบอกบังมีนมาเลยครับเดี๋ยวบังมีนจะดึงเข้ากลุ่มนะครับมั่นใจว่าในกลุ่มเนี่ยสามารถทำให้ท่านมีกำไรได้มากกว่าขาดทุนแน่นอนนะครับเพราะหน้า YouTube อาจจะตายแต่ในกลุ่มเนี่ยถ้าหน้า YouTube ตายในกลุ่มก็ยังมีตัวแก้ให้ท่านนะครับสามารถทำกำไรท่านได้แน่นอนนะครับได้กำไรมากกว่าขาดทุนแน่สำหรับท่านที่อยู่ในกลุ่มนะครับสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มรู้กันดีนะครับว่า ผลประกอบการในกลุ่มเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่สนใจจริงๆแอดไลน์มาหาบังมีนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับอ่ะตามนี้ละกันนะครับใครสนใจก็แอดมานะครับ ก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับช่องบังมีนทีเด็ดบอลช่องนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบังมีนทีเด็ดบอลช่องนี้ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทีเด็ดโดนๆที่บังมีนจะมาลงให้ทุกท่านได้รับชมทุกวันวันละหนึ่งคลิปเท่านั้นนะครับก็สำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ก็ขอให้ผลประกอบการกลับมาอยู่ในแดนบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากนี้เงียบเหงาไว้เป็นอาทิตย์แล้วนะครับก็ขอให้ผลประกอบการ กลับมาอยู่ในแดนบวกอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าวันนี้เลือกคู่ที่ชัวร์ที่สุดมาให้ท่านลงทุนแล้วนะครับถ้าเกิดไม่มาก็สงสัยจะต้องได้พักสักระยะหนึ่งนะครับน่าจะได้พักจริงๆนะอาจจะพัก สองสาม วันแล้วแต่นะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอให้กลับมาดีครั้งหนึ่งสำหรับผลประกอบการสำหรับวันนี้บังมีนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม